หลังกลับจากการวิ่งงานทุกครั้ง พนักงานขับรถต้องกลับมาลงพาเลทและตะกร้าที่ห้องตะกร้าทุกครั้ง โดยติดต่อลงคิวที่ห้องตะกร้า และลงตะกร้าและพาเลทให้เสร็จเรียบร้อย หากพนักงานขับรถมีการวิ่งงานต่อ ให้ติดต่อขอรับงานที่ออฟฟิศฝั่ง transport โดยนำเอกสาร Pre-Brief Debrief ขากลับส่งคืนให้กับ transport และนำ Data Logger ให้เจ้าหน้าที่ Transport โหลดเก็บข้อมูลด้วยทุกครั้ง จากนั้นเจ้าหน้าที่ Transport จะทำการตรวจวัดอุณหภูมิและแอลกอฮอล์ และแจ้งโหลดงานที่ต้องไปพร้อมกับมอบใบติ้วให้ จากนั้นเจ้าหน้าที่ Transport จะสอบถามข้อมูล Pre-Brief Debrief ฝั่งขาไปนะครับ หลังจากได้ประตูโหลดแล้ว เจ้าหน้าที่ Transport จะโทรแจ้งให้พนักงานขับรถนำรถถอยหลังเข้าประตูโหลดสินค้า พนักงานขับรถต้องทำการทำ Pre-Cool อุณหภูมิ และนำ Data Logger เข้าไปแขวนไว้ในตู้ให้เรียบร้อย หลังจากสินค้าพร้อมแล้ว เจ้าหน้าที่ Transport จะโทรแจ้งให้พนักงานขับรถ ถอยหลังเข้าประตูสินค้า เพื่อให้เจ้าหน้าที่ คิว ซี ทำการยิงวัดอุณหภูมิ ก่อนทำการเริ่มโหลดสินค้า หลังจากเจ้าหน้าที่ คิว ซี วัดอุณหภูมิเรียบร้อยแล้ว พนักงานขับรถจึงทำการยื่นใบติ้วให้กับเจ้าหน้าที่โหลดสินค้าและถอยหลังรถเข้าประตูสินค้า โดยถอยหลังรถเข้าประตูสินค้าเสร็จแล้ว พนักงานขับรถต้องใช้หมอนหนุนล้อด้วยทุกครั้ง หลังจากโหลดสินค้าเสร็จแล้ว เจ้าหน้าที่ transport จะทำการโทรแจ้งพนักงานขับรถให้เดินหน้าเพื่อปิดตู้ เพื่อให้เจ้าหน้าที่คลังสินค้าทำการล็อกซีลให้เรียบร้อย หลังจากล็อกซีลเรียบร้อยแล้ว พนักงานขับรถจะนำรถที่โหลดงานเสร็จแล้ว เข้าไปจอดรอเอกสารที่ลานจอดรถ เมื่อได้รับเอกสารเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่ transport จะทำการโทรแจ้งให้พนักงานขับรถมารับเอกสารที่จุดรับเอกสาร พนักงานขับรถต้องทำการตรวจสอบเอกสารให้ถี่ถ้วน หากมีการแก้ไขต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ transport ให้แก้ไขโดยทันที เมื่อตรวจสอบเอกสารเรียบร้อยแล้ว พนักงานขับรถจึงสามารถนำส่งสินค้าตามที่ได้รับมอบหมายได้ครับ